ครูขายสินค้าได้หนึ่งชิ้น โอ้ยครูจำโมเมนต์นั้นได้มากเลยกลับมาจากหน้าร้านคุณย่า ทุกคนเชื่อไหมหนึ่งกล่องมันดีใจมากว่า มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วครูถึงอยากเอาเทคนิคนี้มาบอกคุณ ถ้าวันนี้ เรามีของแต่ energy เราไม่มีเราขายไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้เราไม่มีของ แล้วเราอยากจะรวยอยากจะรวยมันรวยไม่ได้ มันไม่มีพลังพลังกับพลังเมื่อมาเจอกัน ทุกคนอันนี้พูดในเรื่องจริงๆให้ฟังนะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เอาที่จิตคุณรับได้นะ มนุษย์อ่ะมีพลังเป็นของตัวเอง สินค้ามีพลังเป็นของตัวเอง ถ้าพลังอย่างใดอย่างหนึ่งตก ไปไม่ได้ ถ้าวันนี้เรามีของของต้องมีพลัง ของมีพลังคืออะไรเอาเขาออกมาโชว์เอาเขาออกมาโพสต์เอาเขาออกมาพูดนี่เรียกว่าของมีพลัง เรามีพลังคืออะไรเราต้องไม่อ่อนด้อยไม่นอยไม่จิตตก เราต้องมีพลังบวก สินค้ากับเราบวกกัน วันที่ครูไปส่งที่ไปรษณีย์มีรถหกล้อเอาสินค้ามาส่งเป็นคันรถ ทุกคน เขาเคลียร์พื้นที่เลยตอนนั้นมีปอนอเนาะเขาเคลียร์พื้นที่ให้ให้ให้สินค้าอันเนี้ยลงเขาเคลียร์เลยให้สองสามช่อง ครูมองไปเสร็จปุ๊บไอเดียครูมาเลย เฮ้ย เขาหันหลังสินค้าให้เราแต่เขาหันหน้าตัวสินค้าไปตรงฝั่ง ฝั่งของคนรับสินค้า ทุกคนไอเดียมันเกิด ครูเดินไปเลยค่ะ ถ่ายรูปสินค้าครูนี่แหละหนึ่งชิ้นที่ครูกำลังจะส่ง แล้วครูก็แอคท่าถ่ายรูป กับกองสินค้าใหญ่ๆที่เป็นของคนอื่นเขา แล้ว energy มันมาแล้วเราก็ทำแบบเนี้ยให้บอสมาถ่ายให้แล้วเราก็ทำท่าเนี้ย ดีใจแบบว่า แล้วในใจเราคิดว่าวันหนึ่งอะ เราจะส่งของแบบนี้แหละ energy มันมาทุกคน จากหนึ่งกล่องแต่ความรู้สึกเป็นกองใหญ่เบิ่มเทิม แล้วครูจำได้เลยกลับมาครูลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ครูไม่ได้เขียนอะไรเลยนอกจากคำว่า เย้ ไปส่งของเสร็จแล้วนะ ไปดูได้เลย หลังจากนั้นคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น เพื่อนครูคนที่ไปเรียน เอ็น แอล พี มาด้วยกันคนที่ติดตามเฟซครูแค่ไม่กี่สิบคนไม่กี่ร้อยคน ทักมาเต็มเลย พรขายอะไรอะทำไมขายดีดี ทุกคนเชื่อไหมตั้งแต่นั้นมาไอเดียมันเกิดเอาลังมาใส่รถบ้างแหละมัดลังบ้างแหละถ่ายรูปกับลังบ้างแหละถ่ายรูปกับรถบ้างแหละ ตอนนั้นยังเป็นรถ ซี อาร์ วี กับรถสี่ประตูอยู่เลยนะ ไปส่งของประมาณ สองสาม ชิ้นแต่เอาซองใส่ลังไปเต็มเลยเอาซองใส่หลังรถไปเต็มเลยไปถ่ายรูปเอาให้เห็นปอนอ เอาให้เห็นเราเอาให้เห็นรูปลง คอนเทนต์เขียนน้อยมาก วันนี้มาส่งของจ้า อย่างเงี้ยค่ะส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายรูป ทุกคนคะ นี่คือสิ่งที่ เพื่อนครูเห็นพี่ลุงเห็น พี่ลุงยังเห็นเพื่อนครูเห็นคนติดตามครูเห็นเข้าใจว่าครูขายดีเข้าใจไปเองครูไม่ได้บอกครูไม่ได้บอกนะว่าครูขายดีมากเลยลุงไม่เคยบอก ครูสร้างโมเมนต์แบบนี้ค่ะ มันกลายเป็น energy เรามา จากหนึ่งเป็นสามจากสามเป็นห้าจากห้าเป็นร้อยคุณเชื่อไหมว่าของ ห้าพัน กล่องหมดภายในสามเดือนค่ะ ของ ห้าพัน กล่องหมดภายในสามเดือนค่ะจำมาจนถึงทุกวันนี้ นี่คืออะไร ครูกำลังจะบอกคุณนะคะว่า มันฟินมาก ต่อให้แม่ทีมคุณเก่งเบอร์ไหนต่อให้เจ้าของแบรนด์เขาเก่งขั้นเทพแค่ไหนออกมาทำโฆษณาออกมาทำให้แต่ถ้าตัวคุณไม่รู้ energy คุณขายไม่ได้ ถ้าวันนี้เรามีของมันคือ energy ที่เราต้องเพิ่มพลังให้เขาเขาต้องไม่เปื้อนฝุ่นเขาต้องมีชีวิตเราต้องพูดคุยกับเขาใช่ ขอบคุณนะถ้าไม่มีเธอไม่มีฉันวันนี้ เขาคือสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่พูดกับเราไม่ได้เพราะพลังงานเขาสูง เราคือสิ่งมีชีวิตที่เป็นของหยาบพูดได้แตะได้ทำอะไรได้เพราะฉะนั้น ใส่คุณค่า ใส่ energy ให้สินค้าที่คุณขาย แล้วคุณต้องมีของ ทำไมคนมีของถึงรวยเร็วกว่าคนไม่มีของ ก็ใช่ไง คนมีของเขาจะมี energy การขายเพราะเขาอยากขายหมด แต่คนไม่มีของรอเกาะยอด เพราะบอกว่าเหตุผลเยอะมากไม่เป็นไรแล้วแต่เหตุผลของแต่ละคน